โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ข้อ สิบสี่ ถ้าพหุนาม x กำลังสองลบ สี่ x บวก a x กำลังสองบวก bx บวกเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้า และ cx กำลังสองลบ ยี่สิบ x บวก สี่ สามารถแยกตัวประกอบให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ จงหาค่าของ a คูณ b คูณ c เมื่อ b มีค่ามากกว่า ศูนย์ จากที่เราได้เคยเรียนกันมาแล้วนะคะ ว่าเราสามารถแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้นะคะ จากสูตร หน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลัง บวกหลังยกกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ และอีกสูตรหนึ่งก็คือหน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้าคูณหลัง บวกหลังยกกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง เราลองมาพิจารณาพหุนามแรกนะคะ คือ x กำลังสองลบสี่ x บวก a นะคะ เราก็จะเห็นว่าพจน์กลางนี้นะคะของเราคือ สี่ x ซึ่งจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของ สอง คูณหน้าคูณหลัง ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าหน้าของเราคือ x นะคะ เราก็จะได้ว่า สอง คูณ x นะคะ ส่วนพจน์หลังคืออะไร ก็คือจะต้องคูณทั้งหมดนี้ให้ได้ สี่ x เพราะฉะนั้นหลังของเราก็คือ สอง ก็จะส่งผลให้ได้ว่า a ของเราก็คือ สอง ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ ต่อไปพิจารณาพหุนามที่สองนะคะ ที่โจทย์กำหนดคือ x ยกกำลังสองบวก bx บวกเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้า ก็จะเห็นว่าพจน์หลังของเรานะคะ ตอนนี้คือเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้า ซึ่งจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของยกกำลังสอง นั่นก็คือ หนึ่งส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง พิจารณาพจน์กลางนะคะ จะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของ สอง คูณหน้าคูณหลัง เราก็จะได้ว่า bx ตัวนี้นะคะ จะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของ สอง คูณหน้าพจน์หน้าก็คือ x นะคะ หลังก็คือเราหาได้แล้วว่าคือเศษหนึ่งส่วนห้า ก็จะเท่ากับเศษสองส่วนห้า x ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเทียบกันแล้วเราจะได้ว่า b ของเราก็คือเศษสองส่วนห้านะคะ ต่อไปพิจารณา พหุนามที่สามนะคะ สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ ยี่สิบ เอ็กซ์ บวก สี่ จะเห็นว่าก่อนอื่นเราจะต้องทำพจน์หน้าของเรานะคะให้อยู่ในรูปของ สูตรที่เรามีก็คือหน้ายกกำลังสองนะคะ เราก็ ให้ c เท่ากับ t กำลังสองนะคะ ก็เพราะฉะนั้น พหุนามนี้นะคะก็จะได้ว่า tx ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบ ยี่สิบ เอ็กซ์ บวก สี่ ตอนนี้พจน์หลังของเราคือ สี่ นั่นก็คือ สอง ยกกำลังสองนะคะ เราก็จะได้ว่าหลังของสูตรเราเนี่ยก็คือ สอง เราก็จะต้อง พิจารณาพจน์กลางนะคะ พจน์กลางตอนนี้คือ ยี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ จะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของ สอง คูณหน้าคูณหลัง นั่นก็คือ สอง คูณหน้าตอนนี้ของเราคือ tx หลังก็คือ สอง นะคะ คือ ยี่สิบ เอ็กซ์ ก็จะหาค่า t ได้ เท่ากับ ได้เท่ากับ ห้า นะคะ เมื่อเราได้ค่า t เท่ากับ ห้า ก็ย้อนกลับมาที่เรากำหนดให้นะคะว่า c เท่ากับ t กำลังสอง ดังนั้นเราจะได้ c เท่ากับ ยี่สิบห้า ตอนนี้โจทย์ถามหาค่าของ a คูณ b แล้วก็คูณ c นะคะ ก็จะได้เท่ากับ a ตอนนี้นะคะของเราก็คือ สอง ยกกำลังสองก็คือ สี่ a คูณ b คูณ c นะคะ a คือ สี่ b ของเรานะคะก็คือ เศษสองส่วนห้า แล้วก็ c คือ ยี่สิบห้า ดังนั้น a คูณ b คูณ c ก็จะเท่ากับ สี่สิบ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ สี่สิบ ค่ะ